ค่ะวันนี้จะนำเสนอวิธีทำชานมเย็นนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ก็คือใช้ถุงผ้าแบบนี้นะคะเอาผงชาใส่ลงไป ท่านจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแต่แม่ไผ่เห็นว่ายี่ห้อนี้ก็ อร่อยดีนะคะก็คือตามังกรบิน นะคะผงชาตามังกรบินเนี่ยค่ะ นะคะซื้อมาเราก็ใช้ช้อนตวงเนี่ยค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ อ่าสองช้อนโต๊ะเนี่ยเราก็จะ ใส่ในถุงผ้าแบบนี้นะคะแล้วก็แช่ในน้ำร้อน นะคะ อ่าแช่ในน้ำร้อนขนาดประมาณ ดูขนาดออนนะคะ เมื่อบีบแล้วจะได้สี่ออนนะคะ แช่ไปสักประมาณ สิบนาทีก็ได้นะคะ ใช้ ที่คีบบีบถุง เพื่อให้น้ำชาเนี่ย ความเข้มข้นของชามันออกมานะคะเนี่ยบีบลงไปนะคะ โอเค อ่ะ ก็จะประมาณเนี้ยค่ะ สี่ออนนิดๆนะคะ ทีนี้นี่คือ แก้วขนาดแปดออนนะคะ เราจะเทนมอันนี้เขาเรียกนมมิกนมผสมระหว่างนมข้นหวานกับ นมข้นจืดครึ่งต่อครึ่งนะคะแม่ไผ่จะใช้ทั้งหมดห้า ห้าออนอันนี้แก้วนี้สามออนนะคะ อันนี้สามออนแล้วนะคะ เราก็ราดลงไป ราดลงไปเลยค่ะ เราจะใช้ห้าออนนะคะเทเพิ่มไปอีก สองออนค่ะ เทลงไปนะคะ เสร็จแล้วใช้น้ำชาอันนี้สามารถทำเป็น อ่าชาเย็น ใส่มะนาวโดยที่ไม่ต้องใส่นมก็ได้แต่ถ้าเราจะทำชานมเย็นก็คือต้องใส่นมลงไปน้ำแข็งแบบนี้นะคะแล้วก็เทชา ที่เรา ทำไว้นะคะใส่ลงไป ค่ะก็จะมีสีสันออกมาประมาณนี้ค่ะ สวยไหมคะ ฝาปิดนะคะ อ่าเราจะเห็นว่านมกับสีชาเนี่ยมันจะแยกชั้นแบบ แบบสวยงามเลยเห็นไหมคะถ้าเราราดนม ลงมาที่น้ำแข็งก่อน ท่านก็จะเห็นเหมือนมันเป็นสายที่แบบดูแล้วสวยงามเห็นไหมฮะเนี่ย นี่คือเคล็ดลับทำให้ชานมเย็นมีสีสันแบบดูน่าดื่มน่ารับประทานเนาะก็จะสไตล์นี้ค่ะสามารถทำขายได้นะคะอ่านี่คือเคล็ดลับทำให้ชานมเย็นของเพื่อนๆน่าดื่มสีสันสวยงามอ่านะคะหวังว่าจะถูกใจ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตาม ช่องแม่ไผ่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ